นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวาน กำลังออก กำลังออก อุ้ย ดอกทางพี้ก็มี พ้อแล้วดอกหนึ่ง งามบ่จ้ะพี่น้อง งามบ่ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ อุ้ย ทาก เนี่ย อย่าขุด อย่าขุด อย่าพากันขุด นี่จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง เข้าป่าจ้า เข้าป่าอีกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มื้อนี้อากาศดีๆ ค่ะ มื้อนี้มีแดดจ้า แต่ว่าฝนสิตกยามใดบ่รู้จ้ะ ตกซุมื้อซุมื้อหลายก็รำคาญเนาะพี่น้อง <laughs> มื้อวานนี้ก็ได้ตากฝนมาหาเลาะเก็บเห็ดละจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ยาวก็พ้อเห็ดอีหยังบุ เบิ่งคักๆ ก่อนว่ามันเห็ดไข่มุกบ่ มาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง ช่วงนี้อากาศยังบ่ทันได้อ้าวเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดก็ยังบ่ทันได้ออกหลายเนาะ เห็ดหยังบุพี่น้อง มาเบิ่งก่อน อู้ แต่ว่าขาแน่นๆ อุ้ย พี่น้อง เห็ดไข่มุกจ้า แต่ว่าแน่นดีอยู่ หังสิเอาได้บ่บุ เน่าอยู่จ้ะพี่น้อง เห็ดไข่มุกแกงแซ่บจ้ะ แกงแซ่บๆ เห็ดไข่มุกจ้ะพี่น้อง ดอกสีน้ำตาล อมสีชมพูค่ะพี่น้อง ได้ดอกแรกแหกหมานซะก่อนจ้ะพี่น้องเนาะ จะไปต่อจ้ะพี่น้อง เห็ดหยังพี่น้อง เห็ดไข่มุกจ้า เห็ดไข่มุก เห็ดไข่มุก พ้อเห็ดหยังบุพี่น้อง ดอกบานบาน โอ้ย ขางามอยู่ตัวนี้ นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดไข่มุก เห็นบ่จ้ะ มีสีชมพูอยู่ ไปต่อได้จ้ะ จ้ะพี่น้อง นึกว่ามันบ่แม่น โอ้ ได้ฮอดลูกน้อยมานำ นึกว่าแม่นแต่สิบ่แม่นจ้ะพี่น้อง นี่จ้า อุ้ย ดอกงาม ดอกตะปอตะแปะละจ้ะพี่น้อง ไปต่อกันเลยจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า อู้ย พุ้นอะ อ้วนตุปุ อ้วนตุปุจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง สองดอก สองดอก ไปต่อกันเลยจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า หมาขุดจ้ะพี่น้องเนี่ย เบิ่งเนี่ยพี่น้อง เบิ่งเนี่ย เขาขุดเนี่ย เนี่ย เนี่ย จังหวะ โอ้ย เอาบ่ได้บัดนี้ ง่ายง่าย โอ้ย พี่น้อง ขาดซ้ำ มันคาฮากไม้ โอ้ย ขากับ โอ้ มึงเนี่ยล่ะพี่น้อง มันคาฮากไม้เนาะ เกิดอยู่กับฮากไม้ พุ้นอะ ฮากไม้พี่น้องเบิ่ง ขางามบ่ซั่นเอ้ย ขากลับหัวไปคนละเคิ่งจ้ะพี่น้อง แต่ก็ได้คือเก่า <laughs> ไปต่อกันเลยจ้ะ เห็ดปวกก่อนจ้ะพี่น้อง เอาได้บ่บุ เห็ดปวกก็ได้ หาดอกน้อยๆ นี่เอาได้อยู่ เห็ดมันนั่น เดี๋ยวแดดจักมื้อสองมื้อจ้ะพี่น้อง มันสิออกหลายอยู่เห็ดน่ะ โอ้ย ดอกนี่บ่เอาดอกจ้ะ ไว้เป็นเชื้อซะเนาะ ต่อกันเลยจ้า เห็ดไข่มุกจ้ะพี่น้อง เอาได้บ่น้อ โอ้ย ขาเน่า ขาเน่าจ้ะพี่น้อง เอาบ่ได้ บ่เอาดอกจ้ะ ได้แต่ดอกบ่แซ่บ ไปต่อกันเลยจ้ะ เห็ดไข่มุกดอกนี่คือทรงสีงามๆ อยู่จ้ะพี่น้อง ขาคือแน่นดีแท้ ขาคือแน่นดีแท้ จ้ะพี่น้อง งามงาม ไปต่อกันเลยจ้า ดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง ไข่มุก เอาได้บ่บุ โอ้ พี่น้อง ขาขาวจูนปูน จังสี่นะแม่ นี่จ้ะ บอกว่าอย่าขุด อย่าขุด ไปต่อกันเลยจ้ะ นี่พี่น้อง โอ้ย <laughs> หัวหลุดอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เนี่ย หัวแล้วก็สิหลุดเลย ปวกดอกนี่งาม งามจ้ะ งาม นี่ งามจ้ะพี่น้อง แน่พี่น้อง กล้องมันกลับหัว จะได้ลบออกอะค่ะพี่น้อง เห็ดปวกดอกนี้มันงาม ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง มันงามนะจ๊ะ <laughs> ได้ไปลบอันนั้นออกก่อน มันกลับหัวอีกแล้ว ขนาดตั้งสิกะกลับหัว สองเทื่อก็กลับหัว ก็บ่เข้าใจมันคือกัน แต่กล้องก็ได้ ไปต่อจ้ะ ป๊าด ป๊าดพี่น้อง <laughs> โอ้ย จะมาหลายแท้ โอ้ย เอาบ่ได้ โอ้ย พี่น้อง เบิ่งนะจ๊ะ ได้สองดอกจ้ะพี่น้อง ได้สองดอก เห็ดไข่มุก เอาได้ปะเนาะ โอ้ตาย ดอกพอดีสดเลย ว้าย ดอกนี่แหม งาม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  เห็ดเผิ้งเลือดจ้ะพี่น้อง เผิ้งเลือดงามงาม สองดอก โอ้ย งามพะนะ <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง นี่ เห็ดไข่มุก เห็ดไข่มุก โอ้ย ดอกบักงาม โอ้ย เซ็ง เห็ดหยังนี่พี่น้อง เห็ดอิหยังนี่ เห็ดเผิ้งขม เห็ดเผิ้งขมจ้ะพี่น้อง แต่มันดอกงามเนาะมึงเนี่ย โอ้ย งามคักแท้ เห็ดผึ้งขม เขาเจ้าว่ากินได้อยู่ แต่เจ้าบ่เอาดอกจ้ะ เห็ดเผิ้งขมเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวาน กำลังออก กำลังออก อุ้ย ดอกทางพี้ก็มี พ้อแล้วดอกหนึ่ง งามบ่จ้ะพี่น้อง งามบ่ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย ทาก เนี่ย อย่าขุด อย่าขุด อย่าพากันขุด นี่จ้า จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ฮอดทางเมือละค่ะพี่น้อง ฮอดทางเมือละจ้ะ เบิ่งเห็ดนำกันจ้ะพี่น้อง กะต่าตกภูเขา เห็ดมุ่นยังอยู่หน่อยๆ หนึ่งจ้ะพี่น้อง กลิ้งลงมา เห็ดกะคาเกโดยเกเดอยู่นำอันฮากสน โอ้ย เห็ดเผิ้งหวานจักเอามาเบิดบ่บุญนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> นี่จ้ะ ดอกงามๆ ตุปุอยู่ เมือบ้านกันค่ะพี่น้อง เมื่อยละจ้ะ พ้อกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า